พี่ เดี๋ยวจะซื้อบ้านหลังใหม่อ่ะ
บ้านเราก็มีตั้งหลายหลังแล้วจะซื้อทำไมอีกล่ะ
ก็บ้านที่มีอยู่อะเป็นชื่อของเราสองคนนี่
เราเป็นสามีภรรยากัน บ้านเป็นชื่อเราสองคนก็ถูกต้องแล้วนี่
ไม่เอาอ่ะตอนนี้พี่ก็มีบริษัทใหญ่โตมีผู้หญิงเข้าหาเยอะแยะฉันก็ต้องคิดเผื่ออนาคตของฉันสิ
แล้วเหมยคิดว่าพี่เป็นคนแบบนั้นเหรอ
ฉันไม่สนอ่ะ ที่รัก
อย่า
ขอเงิน100,000สิ
ผมเพิ่งให้คุณไปเมื่อต้นเดือนไม่ใช่เหรอ คุณเอาไปทำอะไรหมด
ก็ของกินของใช้ไม่ต้องใช้เงินหรือยังไงถามอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็คุณเอาเงินไปเยอะขนาดนี้ ผมก็ควรรู้ไม่ใช่เหรอว่าคุณเอาไปทำอะไร
ฉันจะเอาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะ
ปกติคุณก็ไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมนี่
แสดงว่าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว อย่างที่ฉันคิดว่าไม่มีผิด ผู้ชายอะพอมีเงินก็เปลี่ยนไป
เออผมโอนให้เดี๋ยวนี้แหละ อ่ะโอนแล้วนะ
ขอบคุณค่ะไปละเพื่อนรออยู่
เชิญครับ
ท่านประธานคะอาซอเขา
คุณว่าไหม ผู้หญิงอ่ะ พอมีเงินแล้วก็จะเปลี่ยนไป ไม่เหมือนตอนที่เราคบกันแรกๆ เราเคยกินข้าวกับน้ำปลา ไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน เราเคยนอนใต้สะพานลอย ดูตอนนี้สิ
เฮ้ย สงสารท่านประธานจังเลยค่ะ อาซอตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ใช้เงินก็ฟุ่มเฟือย ผู้หญิงแบบนี้ไม่คู่ควรท่านประธานหรอกค่ะ
แล้วคุณว่า ผู้หญิงแบบไหนล่ะที่คู่ควรกับผม
ก็ อยู่ตรงหน้าท่านแล้วไงคะ
ผมมีของขวัญจะให้คุณนะ คุณเอาไหม
แบบนี้มันจะดีเหรอคะท่าน มันจะเร็วไปไหมคะ ว่าแต่ท่านประธานจะให้อะไรหนูคะ ท่านประธานให้ใบลาออกหนูทำไมคะ
คุณเห็นผมนั่งบ่นเขาแบบนี้ ก็คิดว่าผมไม่รักเขาแล้วหรอ ตอนที่ผมไม่มีอะไรเลย มีแต่เขาที่อยู่เคียงข้างผม ไม่เหมือนผู้หญิงแบบคุณ ที่เห็นผมประสบความสำเร็จแล้ว ที่จะมาตีสนิทใกล้ชิด มันก็จริงที่เขาแก่แล้ว ใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่เขาเป็นภรรยาผม ผมเต็มใจให้ ออกไป
เฮ้ย มันต้องไปร้อนตัง
เจ้านายคะ แย่แล้วค่ะ บัญชีเก่าเอาข้อมูลลับของบริษัทไปเปิดเผย ตอนนี้คู่แข่งแย่งลูกค้าเราไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวคุณออกไปก่อน
มามาทุกคนมาชนแก้วกับพี่ฟู่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆที่ชวนพวกนายออกมาวันนี้ มีเรื่องจะมาขอร้อง เลขาคนก่อนของพี่ เอาข้อมูลลับของบริษัทไปเปิดเผย ตอนนี้คู่แข่งแย่งลูกค้าไปหมดละ บริษัทพี่เสียหายหนักมาก ที่เรียกพวกนายออกมาวันนี้ จะมาขอยืมพวกนายกันหน่อย ถ้าพวกนายรวบรวมกันคนละนิดคนละหน่อย ก็น่าจะช่วยพี่ได้
พี่ฟู่ ผมคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าพี่ฟู่ถึงขั้นต้องมายืมเงินกับพวกเราเลยเหรอ
ก็แสดงว่า พี่ล้มละลายแล้วดิ แล้วจะเรียกพวกผมมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย ปกติพี่ก็ดีกว่าพวกเองไม่น้อยนะ ตอนนี้พี่ลำบาก พวกเองก็น่าจะช่วยพี่ได้บ้าง
พี่ฟู่ ตอนพี่มีเงิน ผมกับพี่เรียกพี่น้องกัน ตอนพี่ไม่มีเงิน อย่าว่าแต่เพื่อนเลย หน้าพี่ผมยังไม่อยากมองเลย
พอได้แล้ว พวกเราทุกคนก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน พี่ฟู่ ที่บ้านผมอ่ะภรรยาเป็นคนถือเงิน ผมอยากช่วยพี่นะ แต่ช่วยไม่ได้จริงๆ
ผมกลับไปละ อยู่ไปก็เสียเวลา
พี่ฟู่ขอให้พี่ฟู่ผ่านไปด้วยดีนะ เงินนี้ถือว่าเป็นค่าอาหารให้พี่แล้วกันนะ
พี่ ขอเงิน100,000สิ
นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย แล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรอีก
บ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย บอกให้เอามาก็เอามาสิ
พอได้เลยไหม คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะ เมื่อก่อนอ่ะ คุณดูแลเอาใจใส่ผม แต่ตอนนี้คุณจ้องแต่จะขอเงินผม ผมเป็นสามีคุณนะ ไม่ใช่ตู้ATM
โถโถโถ จะโมโหทำไมเนี่ย ไม่มีก็บอกว่าไม่มีสิ
ผม
ฉันรู้ว่าบริษัทพี่เจอปัญหา ในบัตรนี้มีเงินอยู่5 ล้านบาท เป็นเงินที่พี่เคยให้ฉัน แล้วก็นี่ มีเงินอยู่10 ล้าน เป็นเงินที่ฉันขายบ้านที่พี่เคยซื้อให้ฉัน หลายปีที่ผ่านมานี้ พี่ประสบความสำเร็จ ฉันก็เห็นมีแต่เพื่อนๆที่เข้ามาหาพี่โดยหวังผลตอบแทน พี่เป็นคนใจดี ปฏิเสธคนไม่เป็น ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เงินของพี่คงหมดไปกับเพื่อนพวกนี้แล้ว
ที่รัก แล้วคุณไม่กลัวผมล้มอีกเหรอ
ในวันที่พี่ลำบากที่สุด เราก็ผ่านมันมาด้วยกันแล้ว ความสุขที่เพื่อนพี่ให้ มันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว ต่างจากรักที่ฉันให้พี่ ฉันไม่เคยหวังผลประโยชน์อะไรเลยนะ
ที่รัก ขอบคุณนะ
ตอนที่เราไม่มีเงิน เราก็คิดแต่อยากจะมีเงิน ตอนที่เรามีเงินแล้ว เราก็ต้องคิดว่าเราลำบากมาด้วยกันยังไง